กุมารทองเนาะ
นี่พระเอกใหญ่กับพระเอกน้อยอยู่นำกันครับ พระเอกใหญ่ยืนพระเอกน้อยนั่ง
ท่องนี่ท่องนี่ถามมายืมไปจำได้บ่ว่าซั่นนี่ว่าเชถามมายืมไปจำได้บ่บ่ได้ดอกครับให้บ่ได้ดอกเป็นหยังว่าซั่นทองปลอม
อืม มันว่า มันก็สิตายย้อนเส้นนี้แหละเขาญาติเมื่อนั้น <laughs> มันบ่ขาดไหม
เออ
มันคล้องคอมันลากไป
คือบ่ซ่อนคือบ่อน
นี่เปิด เปิดกล้อง เปิดกล้องมื้อนี้ครับในห้างกล้องเวหาบ่ฮู้ว่าสิพากันสร้างหยังสิสิเฮ็ดหนังโป๊บ่จัก
มาเป็นตาค่ายแท้คันสิว่าไปหนองโพนจั่งซี้
กะโป้แบบบ้านๆเด้โป้ใส่เหงาไผ่
ใช้พระเอกแค่ไหนฮะพระเอกเนี่ยอาจารย์
นี่เด้บักจังไร <laughs> เพิ่นรับแล้วบทนี้
มันนักกินใส่น้ำแข็ง
ข่มขืนอย่างเดียวพุ่นนอนอยู่บวกพุ่นนางเอก
ตัวใหม่จะออกเร็วไหมพี่สุ
ฮะ
ตัวใหม่จะออกเร็วเร็วไหม
ตัวไหน
ตัว
แคลเซียมอ่ะ
แคลเซียมน่ะ
นะครับกำลังตั้งกล้องสิเปิดกล้องมือแรกมือนี้ฝากพี่น้องสุคนเด้อ
เร็ว
มาคู่กับเพลงดี
ติดตามกับ
ๆหึแมงอ่ะ
กะ
อ๋อ
ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเห็น
อืม
ว่าสิพากันเฮ็ดหยัง <laughs> บ่ซั่น
โอ้พากันเมืองนะเด้อครับเด้อช่องมนอุ้ยปุ้ย
เออ มุนอุ้ยปุ้ย
อลละเวงอลละวน
คือมุนเอเล่
อืมบ่ได้หัวน้ำกันอยู่ดอก
เออสิสร้างสรรค์ความบันเทิง
ขันบ่หัวกะ
ให้พี่น้องได้เบิ่ง
ขันบ่หัวกะกั้นใจหัวเอา
บ่ละนิ่งกันเอา
นิ่งกันเอา
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขำ
อืม
มันคิดเด้คน
คิดเอาไว้ได้หัวติ
แม่นหัวโลดมันบ่ยากดอกกันหัว นางเอกยังมาบ่ทันฮอด
สัมภาษณ์พระเอกนะฮะ
อืมอันนี้พระเอกนี่เขาเรียกว่าเป็นสายหื่น
บ่ทัน บ่ทันตื่นครับ
มันตื่นใครอยู่ <laughs> มานั่งได้อยู่ <laughs> นี่สิอันนี้คือพระเอกใหม่
กำลังมาปรึกษาอ้ายพระเอกใหญ่เลา
อืม
ขอคำแนะนำนำเลาอยู่
ขอคำแนะนำ
เขาแนะนำนะพูดเนี่ย
เรื่องเรื่องความหื่นครับ
เนี่ย
นี่บอกเขาแน่น
ง่ายเลย
อืม
หื่นอยู่แล้ว ไปไปทดสอบเบิ่งจักฉากเบิ่งก่อนไปข่มขืนไปพุ่นนอนอยู่บวกคุณ
เจ้าไปแม่
<laughs> กูบ่ได้รับบทหื่นคือเขา
เจ้าอะไร
สิรับบทเป็นพ่อแล้วเฒ่าแล้ว
ใครหืนสุด
อืม
ใครหืนสุดแม่
<laughs>
เพิ่นเอิ้นกันตะกี้ยังก็หัวหน้าหัวหน้าติ
เออ
อืม
ทีนี้ได้สักลายเพิ่มไหมสักลายเพิ่มไหมช่วงนี้
ชักกระต่ายแต่พุ่นก็พอแห้งแล้วเนาะแอะ
ได้ยินได้ยินข่าวว่าแล้วก็แพ้บ่บัดนี้
กินเบียร์แล้วก็เพิ่นมานำทาง เข็นทุเรียนก็ลงไปซื้อกิน
เออเออแล้วจังไดบัดนี้แพ้เออ
แล่นไปได้ประมาณจัก
เออ
สามสิบเมตรจอด
หัก
กว่าสิมาฮอดบ้านแหมจอดหาก
อืมพาไปหาหมอบ่
หายใจสิบ่ออกบาด มันดันขึ้นดันขึ้น
อืมอืม
พามาหาหมอหมอก็บ่รับ
เอียงหมอบ่รับ
หมดปัญญา
หมอบ่รับรักษาน่ะ
บ่ รับโลดสนอก
เออ
ถามว่าเป็นหยังจังบ่รับเจ้าเสียจรรยาบรรณหมอนี่
เออเออ
ข่อยบ่ฮู้ว่าสิเอายาเด็กน้อยหรือยาผู้ใหญ่ฉีดให้มันว่าซั่น <laughs>
หมายถึงว่าอันเดียวน่ะ
นี่แหล้ว คันสิเอายาเด็กน้อยมันอายุหลายแล้ว
เออ
สิเอายาผู้ใหญ่มันก็ตัวน้อย
โอ้หมอนี่จักสิเอายาผู้ใหญ่ได้จักหน่อย
ให้วิเคราะห์บ่ถูก
โอ้ยบัดนี้หมอฉีดยายังบัดนี้
เอาฉีดโลดบ่มันพอเฮาดอกซั่นดอก
หมอได้ต่ำเขาเลย
เออฟื้นเลย
โอ้ยตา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 ยยากเอ้ย
ไปสองมื้อซ้อนนะหาหมอ
เออ
เอามึงสิเอาอีกบ่ทุเรียน
บ่
<laughs>
จือปะยัง
หลับ
โอ้
เนี่ยกล้อง กองนี่มีสิบหกตัวนะครับ ยังบ่ทันออกมาหมด
ใส่ได้อยู่ตัวเดียว
กะทั้งหมดทั้งมวลอันตัวเดียวจักสิได้บ่ได้ <laughs> แบต แบตบ่มี
เออมีแบตบ่ล่ะนี่
<laughs> อันนี้ไอ้ทิศยักษ์มันเป็นมือกล้อง เพิ่นสิเซาเป็นนักแสดงแล้ว
อืมเอาหาวเลยบัด
อืมสิเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
อืม
คือขี้กากนี่
<laughs>
<laughs>
มีหัดยันหมดเลยยันหาแถวทั้งหัวหน้าผาก
นางเอกสิบคน รอบนี้นะครับ สัวทายจบจากผู้ใดสิมีลูก
ตากล้องเลยเมียเพิ่ม
<laughs> บักยักษ์นี่ละ
คันสิคือตากล้องคือแต่ปากก็เสียสิเสียค่าปากเด้อ
นั่น บ่ได้ต้องปฏิบัติจริง
คันผมหยิกๆก็สิไปทางพระเอกพู้นเด้อคันผมหยิกๆอะ
<laughs>
มันมาถามพระเอกคันสิไปออกผมหยิกก็พู้นเด้อทางพระเอกพู้นเด้อผมหยิก
นี่บ่
อืมโอ้เรื่องลูกบ่
เรื่องลูก
มาใกล้บ่ได้อันนี้
ผมลืมฟังนำ ผมคานอนอยู่
<laughs>
<laughs>
เว้าเรื่องนางเอก
โอ้บ่
อืมตัวนางเอกที่ตายจบมีลูก
สิผู้ใดสิมีลูกแน่
โอ้
<laughs>
เบิ่งนั่นเอาติ
มึงเอามึงความคือเอา
ว่าในห้างเพิ่นบอกว่าสิตอนไว้สุคน
เหลือไว้แต่ผู้ขาดีละ
<laughs> เห็นแพ้เนี่ยติ
เออ
อ่ะเอาใส่ก้อนความแล้ว
เอาเรื่องใดก่อน
เล่นแรงอ่ะ
อันนี้มานี่
เนี่ย รอไปน้ำไข่ล่ะ
โอ้ยบ่ได้บายดอก นักขี่กระเดียมมือเว้ย
จะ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 กาเบาเนาะเดี๋ยวมันฝ่าบดได้น่ะ
บายนมกูก็เข้าตลาดบายน้องงัวก็ซ้ำกันเว้ย
โอ้ย
โอ้บักทำแหละ
ฮะเปิดกล้อง
เปิด
นี่แหละครับ มองนี่สิเป็นหลัก จักสิเป็นหลักหยัง <laughs>
เอาโทรศัพท์ไปอยู่ไสวะ โอ้